สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ เสียงแม่วาอาจจะ แหบแห้งไปหน่อยนะคะ เพราะว่า แม่วาติดโควิดจากข้างบ้านนะคะ เพราะว่าข้างบ้านเขา เป็นโควิดกันทั้งหมดเจ็ดคนเลยค่ะ แล้วบ้านแม่วากับบ้านเขาอะ จะเป็นบ้านคู่ที่ติดกัน เลยเชื้อก็เลย มาทางบ้านแม่วา เพราะว่าแม่วาก็ พยายามไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่าบางครั้งเขา ไม่ได้เซฟตัวเอง ออกมานั่งเล่นข้างนอกบ้าน แล้วเขาก็ เปิดพัดลมนะคะ พัดลมจะตัวใหญ่ แล้วเปิดพัดลมก็หันหน้ามาทางบ้านแม่วา แม่วาก็รู้สึก ตัวเองไม่ค่อยดีตั้งแต่เมื่อวาน รู้สึกเจ็บๆคอ แล้วก็เหมือนแบบร้อนๆหนาวๆ แม่วาก็เลย ไปซื้อที่ตรวจโควิดมา วันแรกนะคะ ก็ จะขึ้นไม่ชัดนิดหน่อย แต่เมื่อคืนอาการ จะหนักไข้ทั้งคืนเลยไม่ได้นอนเลยค่ะ พอเช้ามาแม่วาก็ ตรวจใหม่นะคะ ขึ้นสองขีดค่ะ เมื่อคืนแม่วาก็ไม่ได้นอนเลย มี มีบุญก็นั่งเป็นเพื่อนทั้งคืนเลย ไข้ทั้งคืน แม่วาก็หวั่นๆอยู่ว่ากลัวจะติดพวกแมว แม่วาก็ได้ กักขังไว้นะคะ ขังไว้ในห้องชุดหนึ่ง แล้วก็ชุดหนึ่งก็เอาไว้ใน ในบ้านอยู่ข้างล่าง แล้วจะมีนอนกับแม่วาก็มีมีบุญ แล้วก็ เจ้าตัวเล็ก แม่วาก็พยายาม save save นะคะ ก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ ทั้งบ้านเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ ไข้ไข้เยอะเลยค่ะ ไข้มาก เจ็บคอมาก ไม่ได้นอนเลย ก็ได้เด็กๆนะคะ เป็นกำลังใจ พยายามลุกตัวเอง ขึ้นมาทำให้กับเด็กๆ เพราะว่าเราต้องทำความสะอาดเขาทุกวัน วันนี้นะคะแม่วา มาขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณพี่Mouค่ะ ท่านได้เมตตานะคะส่งอาหารเปียกมาให้กับเด็กๆแม่วาต้องขอกราบขอบพระคุณ คุณพี่มากๆค่ะที่เมตตา บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมาค่ะ ขอให้ท่าน มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ ไม่เจ็บไม่จน เดินทางไปไหนก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยประสบพบเจอแต่คนดีๆนะคะ แม่วาก็ช่วงนี้ต้องขอ พักรักษาตัวเองก่อนนะคะเพราะว่า แย่ค่ะไข้ไข้มาก ไข้จนแบบไม่ได้นอนเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกๆคำอวยพรนะคะที่ อวยพรให้แม่วาหายไวๆแม่วาก็จะพยายามรักษาตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ